ร่วมสนุกลุ้นไปเชียร์บอลกับคาราบาวแดงได้โดยการเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนกระดาษด้วยลายมือเท่านั้นเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง พับใส่ฝาส่งมาที่ตู้ปอนอหนึ่งหนึ่งหนึ่งปนพบางบ่อสมุทรปราการหนึ่งศูนย์ห้าหกศูนย์แจกรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave รุ่นคาราบาว Limited หนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยคันและลุ้นลัดฟ้าคว้าตั๋วเครื่องบินไปดูนัดชิงชนะเลิศแบบติดขอบสนามเวมบลีย์ที่ประเทศอังกฤษกับพี่แอดอีกสิบรางวัลหมดเขตยี่สิบห้าตุลาคมนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
นะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการบรู
แบรว
อืมแล้วเราบางทีเราก็ต้องแบบว่าเปิดรายการแบบนิ่มๆบ้างไปโวยวายมากทีเดี๋ยวก็รำเขาก็รำคาญกัน
กลุย นิ่มๆบ้าง อ่าจริงจังบ้าง
นะแล้วก็ช่วงนี้ร่างกายมันไม่ค่อย
ไม่เฟรช
จะเออมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่มันไม่ค่อยจะ
อ่ะ
สดเท่าไหร่
นอนก็ดึก
อืม
อืม
ตื่นเช้า
ตื่นก็เช้า
ผมที่มีปัญหาผมผมติด
งานก็เยอะ
ผมติดซีรีส์ไง
อ๋อเหรอฮะจริงฮะ
ผมติดพวกไอ้หนังซีรีส์แล้วเวลาดูเนี่ย
โอ้โหมันต้องใช้เวลานะ
กะว่าไงวะเอ้ยเดี๋ยวดูตอนแล้วค่อยนอน
อืม
โอ้ไม่ได้
รอไปสาม
เพราะมันต้องเปิดดูตอนต่อไปไง
อืม
อืมโอ้โหมัน
โอ้
จริงจริง
มันทิ้งท้ายไว้ให้เราต้องแบบว่าติดตามตอนต่อไปตลอด
จริงๆเข้าใจเข้าใจ มันมันทำทิ้งท้ายได้ดีมากอะ
จริง
เออใช่ไหม
มันอดไม่ได้มันต้องดูแผ่นต่อไปตลอด
เรา ใช่ไงเออ
เออมันแบบ จะดูจนแบบตาถ้าแบบโอ้โหเนี่ยผมรู้ผมรู้เลยละร่างกายเนี่ยเริ่มแย่แล้วอย่างวันนี้นะ
อืม
ขับรถออกจากบ้าน
ครับ
ตอนตอนขับกลับกลับรถอยู่ในบ้านผมต้องกลับรถก่อน
อืม
อืม
ที่บ้านในบ้าน
ฮะ ทำไมฮะ
หาแว่นไม่เจอ
อ้าว
ลืมแว่นหาแว่นเอ้ยแว่นอยู่ไหนเนี่ย
อืม
จอดรถลงไป
อืม
ลืมใส่แว่นใช่ไหมก็
อืม
ลงไปหาค้นทั่วห้องเลย
ไม่เจอ
เสียเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหาไงก็หาไม่เจอ
โอ้
อืม
ทำไงฮะเขาไปเจอไง
สุดท้าย
เดินมาส่องกระจก
อืม
มันใส่อยู่เนี่ย
<laughs> เคยเป็นป่ะพี่ติ่งเคยเป็นป่ะอย่างนี้
บางทีมัน อันนี้เรื่องจริงนะแล้วผมไม่เข้าใจ
จริง
เอ้ยเคยเป็นเหมือนกันผมเคยเป็น
ตัวเองอ่ะ อ่ะคุณคุยยังไงใช่ไห
เคยเคย
ผมก็เคยเป็น
มหาแว่นไม่เจอแล้วอ้าวเฮ้ยไปไหนวะ
ผมอะเอายาสีฟันอะไปบีบใส่ มีดโกนหนวดอะ
อ่าแล้วก็โกนหนวด
เออ
แล้วก็แปรงฟัน
เออกำลังจะแปรงฟันไปบีบใส่ที่โกนหนวดคล้ายๆกันอะ
ดีไม่ไม่เข้าไปแล้วโอ้โห
โอ้โหงั้นก็เรียบร้อย
โอ้
เหงือกเลย
เลย
ไม่งั้นเหงือกเหงือก
โอ้
เฮ้ยบางทีมันต้องมีสติพี่
จริงจริงไอ้ไอ้หาของแล้วแล้วมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยประจำ
โอ้ยประจำแล้วบางที
เออ
เออ
สวมอยู่กับตัวเนี่ยใช่ไหม
ใช่ไง
มันสติไงพี่
เออ
หาตั้งนานมันอยู่นี่มันอยู่ที่เราอยู่แล้วนี่หว่า แล้วอยู่ดีๆนึกอะไรไม่รู้เออลืมใส่แว่น
อืม
เออลืมใส่แว่น
แล้วแล้วเราก็จะเชื่อว่าเราลืมใส่แว่นไง
เออลืมใส่แว่นนี่หว่า เดินเข้าไปหา
ผมว่าเพี้ยนแล้วล่ะ
เอาเฮ้ยอยู่นี่นี่
ยกมือขึ้นคำก็เจอแล้ว
เออ
นะ
นะ
อ่ะเอาแล้วไปไปเรื่องแว่นได้ไงพี่
ไม่ไม่อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออร่างกายมันไม่ค่อยดีก็เลย
อ๋อ
เปิดรายการแบบเบาๆบ้าง
อ๋อสภาพร่างกายนะ เออต้องพักผ่อนแล้วยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันต้องต้องวางแผนการนอนการพักผ่อน
นะครับ เออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหนอนน้อยก็
ให้ดีนะ โอ้โห
ร่างกายเด้งดึงอะเดี๋ยวนี้นอนน้อยไม่ไหวแล้ว
ตะบี้ตะบัน
อืม
ใช้
นะ
เอาทั้งนั้นก็วันนี้ก็
ฮะเอาหน่อยไหมอ่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อสองสัปดาห์ก่อนได้ดูนี่ไหม
อะไร
สีเกตอะ
ศรีสะเกษสอรุ่งวิสัย
อืม
ใครอะ
แชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวทนะ
นคร
นครหลวงโปรโมชั่นอ่า
นครหลวงโปรโมชั่นไหมเหรอ
เออ
อันนี้ชื่อชื่อเดิมเขาสอนลูกวิสัยพี่
ผมไม่เรียกชื่อเดิม
เขาเรียกว่าแบบเป็นสถาบันที่
โอ้
ยิ่งใหญ่
ดับเบิลยูบี
ยิ่งใหญ่เชื่อถือได้เชื่อถือได้
ซี
ดับเบิลยู บี ซี
อืมอืม
เหมือนสมัยก่อนที่เขาทรายที่สดจิรดาต่อย
เขาทรายนี่ก็จะเป็น junior แบนตัมเวทก็คือ
ดับเบิลยู บีเอ
อ่า
ซูเปอร์ฟลายเวทนั่นแหละแต่ว่าเป็นของ
อืม
อันเดียวกัน
สมาคมมวยโลก
พอยุคหลังๆอะนะไอ้ที่เป็นแชมป์โลกก็จะเป็นแชมป์โลกแบบสถาบันชื่อแปลก
อืม อ่า
อืม
ๆคือพูดง่ายๆว่าจำชื่อเมื่อก่อนเนี่ยตอนเราเด็กๆเราจะจำชื่อได้เลยว่ามีใครเป็น
มีอะไรเงี้ยแบบ ไม่ได้
อ่า
แชมป์โลกบ้าง
ถูกต้อง
อ่าผมเรียงลำดับ
ใช่ไหมอ่ะมี
อ่
ด้วยมาก่อนนะ
ใครบ้างอ่ะมีใครบ้างอ่ะมา
า
ตอนตอนผมดูมวยก็มีพวกเขาทรายสดจิร
เออ
อืม
ดาเอ่อพยาวภูลธรัตน์
เออ เออ
พี่จก
สามารถพยัคฆ์อรุณ
อ่าเมืองชัย
อืม
อ่าเมืองชัยกิติเกษมอะไรพวกเนี้ย
อะไรเงี้ย
อืม
ยุคนั้นนภาเกียรติวันชัย
อ่า
อ่
อะไรพวกเนี้ยคือมันก็มีแชม
อ่าใช่
า
ป์เรารู้สึกว่าเราจำได้ใช่ไหม
ข้าวมันไก่นี่ไงนะข้าวมันไก่
หมานหมานสมานสอจตุรงค์ที่พี่
สมาน เอ
อืม
น็อก
อ
คุณเบโต้
มูโตกอนซาเลสไง
อ่ามีมีข้าวมัน
อืม
อ่า
ไก่ผมเห็นขายข้าวมันไก่อยู่ที่ที่ทองหล่อด้วย
หมานข้าวมันไก่ ขอเจอใช่ไหม
ไม่ไม่ติดร้านไว้สมานข้าวมันไก่
อ๋อหมาน
อ๋อ
เออเขาติดร้านถ้าติดไว้ผมก็ไปอุดหนุน
ข้าวมันไก่ใช่ใช่ อันนั้นก็เป็นแมตช์ช็อกโลกของจริงนะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
พลิกล็อกวินาศสันตโลเลย
อันนั้นอันนั้นเนี่ยคือยังดังอยู่
อ่ายังดัง
ดัง
อันนั้นคือแบบโอ้โหแบบ
ได้อยู่
พูดง่ายว่าเวลาต่อยเนี่ยคนไทยก็จะต้องจับจ้องเลย
สมาน
ใช่
ถูกต้อง
แล้วหลังจากยุคนั้นไปก็เริ่มแบบสเปะสปะแล้ว
หูเงียบ แต่ว่าถ้า
เมเมเวทเทอร์เนี่ยสมมติเขาอยู่รุ่นไหนนะคุณแมวเพชร
เมเวเทอร์อยู่เอ่อ เวลเตอร์เวทซูเปอร์
ฟลอยด์อ่ะ
ไม่มันรุ่นรุ่นเดียวกับใครสมมติว่าถ้าไปเทียบกับโทมัสเอิร์น
เวลเตอร์เวท โอ้ นั่นแหละรุ่นนี้เลยรุ่น
รุ่นกลางอะนะ
รุ่นสี่คนนี้เลยรุ่น
อ่า
อ่าไม่ใช่มั้งโดดูรัน
โรเบโตลูรันโทมัสเฮิร์น
อ่าแฮกเลอร์
แฮกเลอร์อยู่มิดเดิลเวท
อ่า
เออเลียวนาร์ด
<coughs> แล้วก็โทมัสเฮิร์นแล้วอีกคนใครวะ
เลียวนาร์ดเลียวนาร์ด
อ่าชูเกอร์เรเรียวน่ะ
ชูก็เลียวนาร์ด
เอาเอาง่ายผมว่าจูเกอร์เรลินาร์ดเก่งที่สุดในโลกในในรุ่นนี้เอาถ้าเจอกับเมเวเทอร์จูเกอร์เรลินาร์ดเอาลงไหมต่อยโดนไหม
ผมว่าเร็วหนาสู้ไม่ได้
ฮะ
สู้ไม่ได้เพราะว่า
เพราะไอ้เมเวเทอร์มันป้องกันตัว
เหรอ
นี่ขนาดให้เลียวนาร์ดเลยนะ
ครบเครื่อง
โอ้
ครบเครื่อง
สู้ไม่ได้ผมว่า
เลียวนาร์ดก็หาทางต่อยไม่เจอ
สี่คนเนี้ยสี่คนเนี้ยสู้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
ฟลอยด์นี่เสียดายนะพี่
อืม
เออ
เพราะว่าโอลิมปิกเก้าหกที่พี่บาสอะ
อ่า
อ่า
สมรักอะ
ก็แพ้รอบรองไง
เนอะไม่งั้นชิงกันอะโอ้โหนี่เผลอๆเสร็จ
อ่าแพ้รอบรองก็แพ้รอบรองเขาผมไปอ่านแล้วเขาบอกเขาโดนโกงเขาบอกเขาเขา
อืม
บัลแกเรียเนี่ยเขาแพ้บัลแกเรีย
เออเขา เออเขาแพ้บัลแกเรียเขาบอกบัลแกเรียตอนนั้นมีอยู่ในสมาคมพอดี
อืม
อ่าแบ็
ผมงั้นเจอ
อะไรเงี้ย
คดี
เจอพี่บาสถ้าเจอช่วงนั้นผมว่าเผลอๆเมเวเทอร์สู้ไม่ได้นะ
สู้พี่บาสไม่ได้นะ พี่บาสพี่บาสดีกว่านะ
โอ้ยตอนนั้นใครก็สู้ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆ
อืม
อืมไม่ได้โม้เออ
เบอร์หนึ่ง โอ้แล้วถ้าชนะฟลอยด์ได้นี่
อืมแต่ตอนนั้นยังไม่ดังไงฟลอยด์ก็ยังไม่ดัง
โอ้พี่บาส ยังไม่ดังไม่
อ่า
ใช่ไหม
ดัง
แล้วหลังจากนั้นพี่บาสก็มาเริ่มไอ้นี่ละนายขนมต้มอะไรแหละ
แล้วก็แล้วก็มีร้านหมูกระทะตัวเองอะไรเงี้ย
พี่บาสนี่ถ้าถ้าเอาดีทางมวยไปชิงแชมป์โลกนี่ไหวไหม
โอ้
ไหวไหมพี่สบาย
ถ้าเป็นตอนนั้นเลยนะไหวดิ
เออตอนนั้นนะตอนนั้นตอน
อืมไหวฮะ
อ่า
ตอบได้แชมป์โอลิมปิกมาเ
อ่า
อืม
พราะอย่างอ่าโมฮัมหมัดอาลีก็ก็โอลิมปิกไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เอารู้สึกจะเป็นแชมป์โอลิมปิก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมูฮัมหมัดอาลี
ใช่ลอยโจรก็โอลิมปิกหลายคน
พี่บาสนี่ลูกเขาเรียน
เออหลายคนใช่ไหมคุณกุย
หลายคนโอลิมปิก
ลูกเขาเรียนโรงเรียนเดียวลูกผมนะเจอ
อ๋อโรงเรียนแล้ว
เฮ้ย
ประจำเลยเช้าเช้าพระมารดาซอยแปดสิบเอ็ดอะ
โรงเรียนแล้ว
อ่า
นวมินทร์เช้าเช้าจะขี่มอเตอร์ไซค์สีชมพู
ครับ
มาจากค่ายมวยเออมาส่งลูก
พี่บาสอะ
อืม
ลัดล้อลัดล้อไปอะไรเงี้ยอืม
เฮ้ยท่านี่ดูไม่น่าเป็นนักมวยนะ
อ่าเขาแบบว่าอย่างเงี้ยใส่แล้วขี่สีชมพูด้วยนะ
พี่บาสเนี่ยนะผมเขาเขาเคยก็เคยบอกผมว่าอะไรไหมบอกว่า
น่ารักเออพี่บาสเนี่ย ฮะ
เขาเนี่ยเป็นคนที่ตาไวที่สุด
อ๋อ
แล้วเขาเขาเขาท้าผมยังไงไหมผมเขามาออกรายการผมก็บอก
เออ
คุณบาบูต่อยผมจริงนะต่อยผมยังไงก็ต่อยไปโดนผมเอาจริงนะ
อืม
ต่อยเลยผมไล่ต่อยเลย
อืมโดนไหม
ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนเออ
จริงเหรอตาไวมาก
ไม่ต้องใส่นวมไม่ต้องใส่อะไรนะกุยใช้มืออย่างเงี้ย
เหรอ
ต่อยพี่แล้วพี่ตั้งใจต่อยป่ะ
ต่อย ตั้งใจดิตั้งใจแบบทิ้งงี้เลย
ทำไมคุณโรหมูไม่บอกเอางี้ขอขอเป็นปืนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นะน่า
เอาอะไร
ไม่แล้วพี่ต่อยโดนแล้วไม่พี่ไม่กลัวพี่บาสสวนเหรอ
เกลียด ไม่กลัวเขาบอกเขามั่นใจว่าไม่โดนเขาเขาพูดเองว่าว่าว่า
อ๋อเหรอ โอ้นักมวย เขาเขามั่นใจไงเออ
ว่ายังไงก็ไม่โดน
แล้วเขาเขาเห็นเงื้อหมัดมาหรือว่าเหวี่ยงมาเขาก็รู้แล้วนะว่าหลบยังไง
อ่าเขา
และ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
หลบเขาหลบได้ก็เราไม่ได้เป็นมวยไงเขาเป็นมวยไง
อีกอย่างหนึ่งคือคุณบอหมูเนี่ย คุณบอหมูไม่เป็นมวยด้วยขนาดนักมวยเก่งๆยังต่อยเขาไม่โดน
เออ
เออ
เลย
เราเราไม่ได้เป็นมวยไงใช่
ใช่ใช่
เออ
ไหม
ใช่เออแล้วพี่แจ็คกี้ได้ลองต่อยไหมพี่
เออ ไม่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 ตอนนั้นที่แจ็คกี้ไม่ได้ทำรายการผม
เหรอคุณ
อ๋อ
ผมทำ
ลูกหมูต่อยจริงๆกะให้โดนจริงเลย
ผมทำรายการแบบ
กะให้โดนจริงเหรอเนี่ย
ขายโดนเลย
พี่กะต่อยโดนพี่บาสจริงเหรอ
ขายโดนก็โดนก็โดนผมเป็นคนบ้าๆบอไม่ได้ปัญหาหรอกเออ
อืม
อืม
ต่อยไม่โดน
ไม่โดนหน่อยไม่โดนหน่อยไม่โดน
โอ้จริงๆ
นะ
แต่ผมจำได้พี่ติ่งเคยมีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่ง
อะไร
ตอนไม้ไทสันลุ่งๆไงนะ
อยาก
อยากจะให้ต่อยคาผมแบบเต็มๆนาทีอยาก
ก็ตายดิ
ตายไหม
จะดูว่ามันหนักแค่ไหนทำไมมันโดนแล้วลงกันจังเลย
ก็ตายดิ เออ เอาโอเคหมายวันนี้มาเรื่องมวยเดี๋ยวเราคุยกันต่อกำลังมันนะช่วงหน้าครับ
เออ
ครับ